ถ้าไม่มีเงินเลยสักแดง
อโปอโปอโปจ๋าอโป แหมอย่าล้อเล่นนะ จริงๆแล้วนะอโปมีอะไรครับข้องใจนะก็น่าจะพูดพูดพูดปล่อยปล่อยมันออกมาซะมั่งแม้ความจริงเธอกับลีจุนเนี่ยเป็นเด็กดีเด็กดีนะอุ้ยเมื่อตอนที่นึกว่าจะย้ายออกไปจริงๆเลยนะแม่มีความรู้สึกว่าแม่มันใจหายใจหายนะคิดถึงนี่ถ้ามีอย่างนี้นะก็น่าจะรีบจ่ายจ่ายจ่ายมาซะก็หมดเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวเนาะ
คุณนายรู้ไหมว่าผมจะรู้สึกดีและมีความสุขมากเลยถ้าวันไหนผมได้มีเรื่องทะเลาะวิวาทกับคนอื่นแล้วผมก็เป็นฝ่ายชนะ จากนั้นผมก็นั่งดูคนอื่นซึมคอตกไปเลยนะ
ไอ้ผีร้าย มันร้ายจริงๆวาจามันช่างเจือดเฉือนใจ มันเหมือนนะเหมือนใครวะ อ๋อ เหมือนอีตานี่เลย อีตานี่เลยอีตาสวย ไม่ต้องมาทำยิ้ม ฝากไว้ก่อนเถอะ ฝากไว้ก่อนนะไอ้ปอ
โอ้ย นี่พี่จุนเขารับตังค์เธอไปเปล่าฮะ
ตอนแรกเขาก็ไม่รับหรอกนะฉันก็เลยยัดใส่มือพี่โปแล้วก็ให้ไปจัดการกับแม่ซะ
พี่จุนนี่เขาขี้เกรงใจมากเลยนะบางทีเลยน่ารำคาญ
แหมก็เขาไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใครนี่นา
แต่เขาก็เป็นหนี้เธอจนได้เลยนะ เอา ทำไมมองฉันอย่างนั้นน่ะ นี่ฉันไม่ได้ว่าพี่จุนของเธอเป็นคนไม่ดีหรอกนะเขาเป็นคนดีมากแต่ว่า ถ้าเขาลดความขี้เกรงใจของเขาไปนิดนึงนะเธอรักตายเลย
หงนี่ พูดอะไรล่ะใครไม่ได้ยินว่าไงหลังห้ามพูดอย่างนี้นะ
จ้า
นี่ว่างไหม
พอดีฉันไม่ว่างอะต้องไปรับเสื้อให้พี่โป๊ไม่งั้นพี่โป๊ด่าแน่เลยอะ
ว่าจะชวนไปเดินซุปเปอร์ซะหน่อย
อย่างเงี้ยเราหายตัวไปได้ดื้ออย่างเงี้ยไม่ด่าเฉยหรอกมันต้องมีลงไม้ลงมือกันบ้าง
ก็เอาสิมือตีไม่ได้พับใส่กระเป๋านี่
ดูเองเลยนะครับ
น้องมวยจ๊ะ คือพี่จุนจะมาขอบคุณน้องมวยมากเลยบุญคุณครั้งนี้พี่จุนไม่รู้จะตอบแทนยังไง
แหมก็บอกแล้วนะคะว่าไม่เป็นไรไว้มีเมื่อไหร่ก็เอามาใช้คืนก็ได้
โธ่พี่จุนถ้าจะตอบแทนบุญคุณนะวันนี้ยังมีทางนะ
ทำยังไงน้องหง
ก็พอดีเห็นมวยเขาอยากไปเดินซูเปอร์แล้วฉันไม่ว่างอ่ะแล้ววันนี้พี่จุนไม่ไปทำงานใช่ไหม
อ๋อวันนี้พี่จุนไม่มีงานอ่ะ
โถ่ยถึง
อ๋อ พี่จุนนึกออกแล้วน้องมวยจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมครับ ถ้างั้นเดี๋ยวพี่จุนอาสาไปหิ้วของให้นะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวมุ้ยไปเอากระเป๋าตังค์ที่บ้านนะคะ
ดีงั้นเราไปกันเลย
วันที่
สองคนเนี่ยเห็นน้องมวยบ้างไหม รู้ไหมว่าน้องมวยไปไหนฮะ
ไม่รู้
ไม่เคยรู้อะไรเลย
มันไม่บอกไอ้เตียงไปแล้ว
ก็ฉันไม่อยากบอกน้าเตียงอะถ้าบอกไปพี่จุนก็โดนด่าสินี่ก็เขาพาลูกสาวเขาไปเที่ยว2 ต่อ 2 happy อย่างนั้นน่ะ
จะ happy อะไรกันนักหนาวะ ร้อนจะไตชักแล้วเนี่ย
โหยทึ่ม
ฮะ น้องมวยนะชอบไอ้จุน แล้วทำไมไอ้จุนไม่เคยเห็นเล่าที่ฟังเลยวะ
ใช่สิก็พวกพี่อะทึ่มถ้าไม่มีอะ
โอ้เนาะ มันเป็นไปได้ไง
ถามจริงเถอะ ถ้าไม่บอกไม่กล่าวอะไรเธอเธอจะมีปัญญารู้อะไรไหมฮะเนี่ยถ้าผู้ชายทั้งโลกเป็นอย่างเงี้ยก็เซ็งตาย
หง พี่แกล้งโง่หน่อยเดียวใส่เป็นชุดเลยเหรอฮะถ้าใครไปรู้อ่ะผู้หญิงอย่างเธอรู้นะทุกอย่างจะเตียเธอเลยนี่
อ๋อพูดแค่นี้เล่นถึงเตี่ยฉันเลยเหรอฮะ
โอ้ย
เซ็งพอแล้วฉันไม่ทำแล้วฉันไปแล้วฉันไม่ชอบพูดกับคนที่ชอบกลบเกลื่อนตัวเอง
เดี๋ยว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 เหลืออีกเป็นโหลเลยนะเนี่ย
นี่ถ้าเธอไม่มีฉันเธอไม่สามารถทำอะไรสำเร็จเลยใช่ไหม
อย่างนั้นไปเว้ย ผมอย่าลืมสิว่าเราเป็นหุ้นส่วนกันนะ
ฉันจะไปตลาดแล้วจะเอาอะไรไหมล่ะ
อะไรก็ได้จ้ะ
เห็นไหมแม้แต่เรื่องอาหารฉันยังต้องตัดสินใจให้เธอเลย
อะไรวะ โอ้ย อากาศก็ร้อน คนก็เสือกบ้าอีก
พี่จุนเอง เดี๋ยวจะหาว่ามาแล้วไม่ช่วย
แหม
น้องมุ้ยจะซื้ออะไรอะจ๊ะ
นั่นน่ะสิคะต้องดูก่อน
นี่คืออะไรเนี่ย
เอาไว้วางในห้องค่ะให้ห้องมันหอม
เหรอ
เออนี่ลดราคาด้วยแม่ต้องชอบแน่เลยอ่ะ
พี่ว่าแม่ชอบของแถมมากกว่านะ
แหมแต่นี่มันก็ถูกตั้งเยอะแล้วล่ะค่ะ
ตกลงเอาไหม
อยากกินไอติม ใช่ฮะตาก็อยากพอนะคะซื้อเยอะเดี๋ยวแม่ว่าอีก
จะได้
นี่อย่าลืมเตือนให้ซื้อของฝากอโปด้วยนะคะ
ซื้อแค่นี้ เอารถเข็นเลยเหรอ
นี่อย่าให้มันโป่งอย่างนี้โป่งอย่างนี้แล้วเวลาใส่แล้วมันก็หลวม
เออเดี๋ยวดูทำให้ดีๆ
นี่ มีใครเห็นลูกมวยฉันกลับมายังอ่ะเห็นกันบ้างมะ
ถ้ามาก็เห็นหรอกนะนาย
อุ้ยแล้วมัวแต่นั่งทำอะไรกันอยู่ไม่รู้จักช่วยกันดู ดูสิ
ประสาท
ไหนก็ไม่รู้ลูก
นี่ ถ้าบอก ไปยังวะนี่หรือเคยตามหาป่าวันละ5-6 รอบนี้ไหม
แหมยังเอาเปาหล่อตายนี่ฉันไม่ว่างอย่างคุณนายเตียงหรอก
เอ้ย นี่ฉันว่านะดูไปนะ โอ้ว่าอีประสาท
โหยทิ้งก็อย่างนี้แหละ
ถึงว่าสินะ ทำอะไรไม่พอดีสักอย่างว่ะ
ใช่
แหมบทที่จะรักลูกเนี่ยก็รักซะจนเบ้อไม่เข้าท่า คนอะไรนี่ถ้าฉันเป็นอาเหงม่วยนะฉันจะต้องปะไปวัด
ใช่
แม่
มันน่าเบื่อ
เดี๋ยวค่อยดูนะเดี๋ยวต้องมาถามอีก
ทั้งวันละ
ไม่ได้
ไม่เอาเลย เอ้นี่อย่าซนสินี่อุตส่าห์สั่งไอติมที่เหมือนกันแล้วทำไมยังแย่งกันอีกล่ะเอากินไปของจากตัวเองอ่ะ
คุณจูน มานั่งนี่เร็วคุณจูน
อ้าวน้องเล็กน้องกลาง
สวัสดีค่ะแหมช่างบังเอิญจังนะคะเชิญนั่งด้วยกันสิคะ
น้องมวยจ๊ะนี่คุณห่วง
สวัสดีค่ะ
คุณห่วงครับนี่น้องเหงมวยครับ
สวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะนั่งสิคะฉันเป็นเจ้ามือเอง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเพิ่งรู้จักกันเกรงว่าจะเป็นการรบกวน
ไม่เป็นไรแล้วค่ะคุณจุนก็ใช่คนอื่นเป็นเพื่อนร่วมงานของดิฉัน นะคุณเห็นมวยไม่ต้องเกรงใจค่ะนั่งสิคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวผมนั่งทางโน้นดีกว่านะครับ
นะคุณจุนซื้อของมาเยอะใช่นะคะ
อ๋อของน้องมวยทั้งนั้นแหละครับผมอาสามาถือให้นะครับ
แหมน่าอิจฉาจังนะคะมีคนอาสาขนาดนี้
แล้วตอนนี้คุณจุนได้เขียนบทความอะไรบ้างหรือเปล่า
อ๋อก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับแต่ยังไม่มีเรื่องที่น่าสนใจ ว่าแต่ว่าคุณพวงนะครับเขียนให้ผมอ่านบ้างสิครับ
อดใจนิดนึงนะคะเร็วๆนี้แหละค่ะนี่คุณเห็งม้วยรู้ไหมคะว่าคุณจุนนะเคยเขียนบทความมาให้ดิฉันอ่านมันเป็นบทความที่ดีมากเลยนะคะสมกับเป็นครูเลยถ้าคุณรักการเขียนนะคะแล้วมีที่ปรึกษาอย่างคุณจุนแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่ๆค่ะ
ก็เคยเขียนให้พี่จุนเขาอ่านเหมือนกันละค่ะ
เหรอคะ
แต่พี่จุนเขาบอกว่าใช้ไม่ได้ก็เลยท้อ
อย่าท้อสิคะการเขียนต้องฝึกกันบ่อยๆไม่มีใครหรอกค่ะที่เขียนละครั้งเดียวจะได้เลย
ขอบคุณนะคะที่แนะนำ พี่จุนคะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าม้วยเขียนมาให้พี่อ่านอีกจะเผาอีกหรือเปล่าคะ
ไม่เลยจ้ะพี่สัญญาพี่จะไม่เผาแล้วคือวันนั้นพี่ลืมจริงๆพี่ขอโทษนะ
เอาแล้วแม่ผ่องทานข้าวค่ะแล้ว ทานข้าวค่ะแล้วเตือนทานข้าว
โอ้ ย รู้แล้วรู้แล้ว
โอ้กินข้าวเหรอ
เอ้ย
กินข้าว
เดี๋ยวก็ ชิมกันไปในนี้แล้วก็
อ่ะแล้วโป๊หายไปไหนล่ะ
อ๋อโป๊เขาทานเสร็จแล้วจ้ะเขาไปส่งผ้าแล้ว
อ๋อ นี่ ข้าวผัดข้าวผัด
เฮ้ยเอาหง นี่ลือเห็นน้ำมวยบ้างไหม นี่จะบอกให้นะแม่รำคาญจะตายแล้วรำคาญอย่างคุณนายอ่ะเดี๋ยวก็ถามเห็นลูกสาวใช่ไหมเดี๋ยวก็ถามเที่ยวไปเที่ยวมาก็ถามทั้งวันน่ะ
คือ เห็นม้วยเขาไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตกับพี่จุนนะคะ
นะ เฮ้ยนี่พวกลือทุกคนเนี่ยนะใคร
ใครเห็นลูกสาวฉันบ้าง
อ๋อใช่ ไม่รู้หายไปไหนหน้าตีนะเชียร์ลูกคนเนี้ย
แล้วถ้าเจอเห็นม้วยแล้วจะทำยังไงคะ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันแหละ ก็ลูกอะนะใช่ไหมมันเป็นลูกอะนะ หายหน้าไปนานๆก็ เหงาอะคิดถึง
นี่คุณนายก็คุณนายอ่ะปล่อยลูกสาวคุณนายสักอึดใจหนึ่งจะได้ไหมล่ะ
นี่ไม่ใช่เรื่องของลือนะ ไม่ต้องยุ่ง
ยุ่งก็ได้วะ
จะบอกให้เอาบุญมา
ว่าไงนะ
กินข้าวกินข้าวพอ
อะไรอะของหรือว่าไง
ก็บอกแล้ว
อ๋อ ที่พวกลือทุกคนแกล้งอัวใช่ไหมรู้แล้วไม่ยอมบอกใช่ไหมฮะทำให้อัวต้องกลุ้มใจอย่างเงี้ยนะ อาพองดีแล้วหรือนั่นแหละ พูดมานะถ้าไม่งั้นนะอัวขึ้นค่าเช่า ว่าไง
ก็บอกเขาไปสิ ไม่
คุณเหงมวยคะ แล้วไว้พบกันใหม่นะคะ
เช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องฟีนะครับ
คุณฮวงนี่จะเป็นผู้หญิงที่ดูดีมากเลยนะคะ ทั้งเก่งแล้วก็กล้า เป็นตัวของตัวเอง การศึกษาเขาก็ดีด้วย
อัธยาศัยก็ดีนะจ๊ะ ตั้งแต่พี่ไปทำงานนะเขาดูแลพี่ตลอดเลย
มวยนี่ไม่มีอะไรเทียบคุณฮวงได้เลยนะคะ พี่จุนว่าไหมคะ
น้องมวยจ๊ะ คนเรามันต่างกันนะจ๊ะอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นสิครับ
ก็คิดเล่นๆนะคะ กลับบ้านดีกว่าป่านนี้แม่รอแย่เลย
พี่มั่วที่ฉันเล่าให้ฟัง
ม่วยเมื่อยอะไรของมึงวะ เฮ้ย น่ารักนี่วะ เฮ้ย มึงดู น้องม่วยของกูเว้ย
ถุย เหมาอะไรนะมึงเพิ่งเจอเขาครั้งแรกนะเว้ย
เขามากับแฟนเขาผมได้เห็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่จุนน่ะเป็นครูของฉัน พี่มวยก็เรียนด้วย
เห็นไหม พวกมึงมันจะไปรู้อะไรวะ แบบเนี้ยมันมีลุ้นเว้ย หวัดดีจ้ะน้องมุ้ย ไม่ต้องทำงงหรอก พี่ก็อยู่ซอยเดียวนี่แหละ ไปไหนมาจ๊ะ
จะรู้ไปทำไม
รู้นิดรู้หน่อยมันจะเป็นไง
รีบไปกันเถอะพี่จุน
ทำตัวเป็นครูบาอาจารย์อย่ารีบกินไก่วัดเองนะเว้ย
มันเป็นใครอะม้วย
พี่ชายอาเกาค่ะ
ตอบตกว่าไอ้ต๋อง
โอ้ย พวกมึงไม่รู้อะไรว่ะ หมากเกมเนี้ย มันเพิ่งเริ่มเว้ย
นะคะ เดี๋ยวเราเจียวไข่อีกอย่างนึงนะคะ
ไม่ต้อง ให้มันกินแค่เนี้ย
หมายความว่าไงคะ
ก็ยกสำรับนี้ไปให้มันกินซะเลยสิไอ้จุนของเธอ
แม่ พี่จุนเขามาเกี่ยวอะไรกับเราคะ จู่ๆแม่นึกพูดอะไรขึ้นมา
ดีกับมันนักนะ เรียนก็ไปเรียนกับมัน แล้วดูสินี่ ข้าวปลาอาหารอะไรก็ยกไปให้มันกินจนหมด ไปไหนก็ยังไปกับมัน